คนกำลังมาเคยหันครับ ว่าวิธีการ อันนี้คือวิธีการ ตีไปสัมภาษณ์บ้านหนองห้าครั้งแรก โดยที่ว่าพอผมไปถึงผมก็ไปศึกษาก่อนว่า บ้านเนี่ยเขาเนี่ยจะได้ซึ่งฝีมือนี่บ่ต้องอู้ถึงนะครับบ่ต้องอู้ถึงหมายความว่าแหมน้อยก็จะจบปริญญาเอกเลย เพราะว่า เอ่อเปิ้นเก่งแล้วกับอาจารย์ตอมเชื่อก็ว่าเป็นหมู่บ้านที่มีกีนักที่สุดในเมืองน่าน แม่สายป้าสายครับ มาเดียวนี่เรามีสมาชิกที่มีกี อยู่ตึงบ้านและกับกลุ่มเนี่ยรวมแล้วประมาณกี่กี่หลัง เก้าสิบหลัง ในในหมู่บ้านจะตำบลนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ เพราะผมเชื่อแน่ว่าผมมีบ้านไหนในในเมืองน่านเนี่ยมีมีกี่เก้าสิบหลัง เก้าสิบหลังนี่คือคืนเฮียนไหนออกเฮียนนั่นเนี่ยมีกี่แทบจะทุกหลังนะครับ แล้วกับ ทุกคนที่ว่าอายุ ห้าสิบอัพนี่นะแทบจะจอต่อผ้าจางเกือบทุกคนครับ เพราะอันนี้คือเอาอย่างไปใส่เนี่ยเป็นจะพร้อมจะยะโดยเฉพาะอันนี้แม่อย่างก็
คนสอน แม่อำพร
แม่อำพรครับ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยนะเป็นช่วงที่ปิดโควิด ปิดโควิดซะแล้วก็น้องนี่จันหมออย่างนั้นไม่เดียวนี่
มห้า
มห้าจะก็ตอนนั้นอยู่
ตอนมหนึ่ง
มหนึ่งมสอง
มสองเนี่ย
เอ่อมหนึ่งมสองนะครับ แล้วก็ปิดเทอม บ่ได้จวนบ่ได้อย่างเลยน้องนี่มาพอสายตาดู สายตาปักเป๊ะเลยนะสนใจมาก น้องอย่างก็ครับ
มกบค่ะ
น้องก๊อบแต่ก็น้องก๊อบในสนใจก็เลยบอกว่าไอ้น้อยมาช่วยกันลงสีอีน้องนี่เห็นคนหนึ่งปรากฏว่าแบบทั้งหมดทั้งมวลนี่นะมีละออนช่วยลงสีแล้วก็มาเดียวนี้น้องก๊อบนี่มีกีเป็นของตัวเองแล้วใช่ปะครับ อ่าแม่เป็นคนนั้นยากกีแล้วก็วนหูคือ แล้วก็ไปบรรยายนะไปบรรยาย ผมมักจะเอาผ้า ครูเอกจำได้ไหมครับ อ่า ผ้าเนี่ยนะผมจะสะสม เยอะมากเลยครับ เตาเตรียมมีกำลังทรัพย์ซื้อได้ ส่วนมากมักจะเป็นผ้าแบบ ชาติพันธุ์ชนเผ่าที่เป็น เป็นของชาวบ้านตีงามลำไปเขาก็ บ่ได้เก็บไว้นะเพราะมันแพงเลยแล้วก็มาฮื้อมูแม่แม่นี่พอครับบางคนนี่บอกเคยหันว่าโอ้เทคนิคที่เขาเนี่ยจะได้ก็มายุบมาแยง นะ แล้วก็ยังว่านี่นะ เข้าถึงพื้นที่แล้วก็จี้เลยที่แม่ลงนี่สองคืนสองเอานี่ออกเอานี่เข้าอีกนะครับ ต่อกับจีจางนะ อันเนี้ยเป็นรายแรกที่ว่าประสบความสำเร็จก็คือ ในคอลเลกชันชื่อว่าเสาดินม่อนดอยนะครับแล้วก็มูแม่แม่ตั้งชื่อกันว่าลาย ลายนาน้อย อันนี้นะเพราะว่าช่วงที่ ที่ไปอบรมนั่นคือมันช่วงช่วงเนี้ยเนาะ เพราะว่า หน้าฝนอันก็ อันนี้คือฝนตกมันจะมีขีดน้อยๆคือฝนสอยๆและอันนี้คือฝน ฝนตกหนักๆแต่ว่าน้องฝนอะไรอย่างนี้ อ่าอันนี้จะเป็นให้หันว่าตั้งบนนี่คือ before ตั้งลุ่มนี่คือ after หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะมันเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงย่าฮือบ้านหนองห้าประสบความสำเร็จเพราะว่าเขามีทุนวัฒนธรรมเดิมคือการต่อผ้าดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามาเปลี่ยนหัวนิดหน่อยเพราะเปลี่ยนหัวนิดหน่อยนะเปิ่นไปล่องล่องชนิดที่ว่ามาเดียวนี่คือกูไม่กลับย่าตะเฮือกับบ่พอขายครับ อันนี้คือคอลเลกชันแรกที่ได้นี่ฝนตกหนักนี่คือฝนตกน้อยอันนี้คือพวกเสาดินนะครับและนี่คือพวกม่อนดอยก็เลยเป็นที่มาของคอลเลกชันนี้ว่าเสาดินม่อนดอย และกับผมก็มีเทคนิคการปักนิดหน่อย เสริมเข้าไป เดี๋ยวผมมีแค่ปักแล้วก็ครับเพราะผมได้อยู่ ออเดอร์นัก แรกก็ลองไป เนี่ย ซิน ซินจะเป็นโมเดิร์นซิน สังเกตก็ว่าเสื้อห้าตัวนี่เป็นเสื้อบอกคนเมืองน่านจะเคยหัน เพราะคนเมืองน่านจะต้องเข้ารูปแน่นแท้ทัดนมมัดแอวแบบที่ได้ว่าระบายแขนใส่โบหน้าอย่างนี้นะครับลองใส่จี้พรแล้วก็ส่งแพทเทิร์นมาให้น้องน้องตี น้องตีเนี่ยอยู่บ้านอย่างก็ครับ
บ้านทับมา บ้านทับมา ปัตมา บ้านทับมา
บ้านทับมาปัตมาศมาตมาศปัตมาศ อู้ชัดๆนะบ้านทับ
ทับมา อันนี้ลาว อันนี้ลาว
บ้านทับม่าน
บ้านทับม่าน
เป็นคนเย็บมือครับเนี่ยเป็นออกมาเป็นจี้แล้วผมเอามาลองหนุ่งจี้พอ กับ เป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนตัดดีว่าถ้าจี้นี่นะนุ่งไป ไอคอนสยามก็ยังเออฮับได้อยู่เพราะว่ามี เน็ตไอดอลคนหนึ่งชื่อคุณนกน้อยในนี้ใครใครติดตามผลงานพ่องนุ่งสิ้นก็สวยได้ คุณนกน้อยนี่โปรโมทเพจด้วยการนุ่งสิ้นแล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นอโศกนี่นะครับไปลงสยามลงสแงวสยามขึ้นสยามไปลง อนุสาวรีย์ชัยขึ้นอนุสาวรีย์ชัยไปลงงานหมอชิดอย่างที่ครับจนเพจนี่มีคนติดตามเยอะเพราะว่าเป็นนุ่งสิ้น หลังจาก หกสามเป็นเสาดินม่อนดอยจากก็ทีนี้ผมก็โทรศัพท์ไปหาอาจารย์ทรงศักดิ์ที่เมืองน่านจริงๆเป็นคนเมืองน่านแต่เป็นอยู่เชียงใหม่เนาะ ว่า ลายผ้าของเมืองน่านนี่มีลายอย่างพ้องถามอันอาจารย์ต๋องตัว บอกว่า ลายผ้าของเมืองน่านที่ว่าฮิตๆมันก็จะมีลายอย่างก็ อาจารย์แปดกีบลายอย่างก็อันอาจารย์ต๋อง ละ ลายโคม
ลายน้ำไหล
อ่ะที่จริงเขาบอกว่าน้ำไหลเนี่ยมันเป็นนั่นอ่ะอย่างก็จื่ออุบัติเหตุ ที่จริงคนเมืองน่านจะได้ตั้งมันมาจากที่จริงคำว่าน้ำไหลนี่คนเมืองน่านดั้งเดิมก็คือเกาะล่วง จะก็
เกาะล่วงได้เป็นเทคนิค
เป็นเทคนิคกันนั่นหรอกก็คือของห้องเทคนิคที่ว่าเกาะล่วงแต่มารู้มาเนี่ยไข่ก็มั่วนี่นะครับมาห้องน้ำไหลน้ำไหลก็กลายเป็นน้ำไหลโดยที่ว่า มันไม่ได้จื่อน้ำไหลตั้งแต่แรกผมก็เลยเอาความรู้จากที่ได้มาเนี่ย มาออกแบบก็คืออันนี้ลายอย่างก็ครับ
ขั้นบันได
ขั้นบันไดอีกก็ ลายดั้งเดิมมันก็อันนี้ก็ไปเขียนจูฮั่นเลยเอาสีโปสเตอร์เนี่ยอันอย่างก็ดีไซเนอร์เท่าเนี่ยนะแทนที่ใช้คอมพิวเตอร์กดกดกดแล้วปริ้นมันเขียนจี้เลยครับ มันสะใจกว่า แล้วก็ออกแบบออกมาเป็นจี้ แล้วก็พยายามเป่าหูคนเฒ่าคนนั้นนี่นะอีแม่ร้องใส่ตะนี้แล้วก็จี้เตอร์นี่นะใส่ที่นี่ตอนแรกคุณกับก้าก้ากลัวกลัวมาเดียวนี่คือกาละตติว่าลองใส่แบบหัวเต้ากันทั้งหมดทั้งมวลอันนี้ทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือเป็นมิติใหม่ของบ้านผ้าบ้านหนองห้าซึ่งบ่เคยมีมาก่อนครับ เนี่ยออกมาเป็นจี้ นี่ก็เหมือนกันนะปกติเขาหันแต่เป็นลายน้ำไหลใช่ปะครับเขาก็เอาพวกลายขั้นบันไดลาย อ่าอันอย่างก็ลายโคมลายอย่างนั้นครับเอามาสูนแล้วก็ลองสายลิงเป็นจีนะครับเหมือนกันเสื้อนี่ก็ลองเนี้ยเสื้อที่บอกเข้ารูปแล้วก็ลองนุ่งประหลาดประหลาดจีพอแล้วก็ลองสายเป็นจี แล้วก็นอกจากเป็นสิ้นแล้วที่สิ่งขยะหันอันนี้นี่เป็นทุนส่วนตัวทุนส่วนตัวก็คือ ไปซื้อผ้าอีแม่อ่านอย่างภาษาที่เป็นคนคาดมือแล้วก็ที่บอกว่าอันนี้บดีเอามันมีตำนี้อันนี้บอกงามเออนั่นน่ะตำนี้นั่นน่ะดีเอามาเนี่ยพอว่าผ้านี่นะมันมีความงามเฉพาะของมันบางคนนี่คือคุณนายบางคนนี่คิดได้นะ ผ้ามดหลอดแล้วก็แหมหลอดมันเป็นขั้นน้อยนะ รถก็ อันนี้ก็ที่ได้อย่างนั้นเอาสิ้นมาแล้วก็ มาโต๊ะโต๊ะสักก็คว้างคอตั้งบนผ้าปอจะก็เติมนี่เข้าไปแล้วก็ปักห้อยอันนี้ใส่อย่างนี้นะเพราะว่าหน้ามันมีแค่แต่อี อันนี้คือมันยาวสี่สิบห้าหน้าของเขานี่สูงสุดน่าจะประมาณสักสามสิบน้อยๆ เขาก็มาเติมนี่เข้าไป อ่าอันนี้เป็นคอลเลกชัน อย่างที่บอกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะเสร็จจีนไปหมด เนี่ย อันนี้คือคอลเลกชันผ้าบ้านหนองห้าส่วนเตียเอาใส่หุ่นเอามาโชว์ตั้งหน้าเนี่ยนะคือเนี่ยม้อยกี่รอบแล้วครับ เนี่ย เราก็อยากใส่แค่นี้เนี่ยคนเมืองน่านจะได้ใส่ที่ผมเนาะ ไปไหนเขาก็จะได้มาถามว่าโอ้ยโอ้ย อันนี้กับผ้า บ้านหนองห้าเนาะอ่าแล้วก็มันมีลายน้อยกับลายใหญ่ผมก็มาใส่อันนี้ข้างแล้วก็ตัดต่อกันก็ เออมันจะเหมือนกัน นี่นะครับ